เรื่องนี้ชวนให้ตั้งคำถามอย่างแรง เมื่อพินทองทา ลูกสาวของทักษิณเข้าเยี่ยมพ่อที่เรือนจำแต่กลับถูกโซเชียลจับผิดเรื่องกระเป๋าแฟบ หลังออกจากเรือนจำทำให้เกิดข้อสงสัยว่ามีการขนย้ายสิ่งของเข้าออกที่อาจขัดกับกฎระเบียบของเรือนจำหรือไม่ และนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามไป เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2568 นางสาวพินทองทา ชินวัตรคุณากระวง หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ เอม ลูกสาวคนกลางของนายทักษิณ พร้อมด้วยสามีนายณัฐพงษ์คุณากระวงได้เดินทางเข้าเยี่ยมผู้เป็นพ่อที่เรือนจำ โดยมีทนายความนายวิญญัติชาติมนตรีร่วมเข้าเยี่ยมด้วย แต่เรื่องกลับกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียล เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2568 ผู้ใช้ Facebook ชื่อ สารพัดได้โพสต์ภาพและตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับกระเป๋าที่นางสาวพินทองทานำเข้าและออกจากเรือนจำ โดยสังเกตเห็นว่ากระเป๋าก่อนเข้าเรือนจำดูใหญ่และมีของอยู่ข้างในชัดเจน แต่เมื่อออกมากลับดูแฟบลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งทำให้ชาวเน็ตตั้งคำถามว่ามีการเคลื่อนย้ายสิ่งของภายในกระเป๋าระหว่างการเยี่ยมหรือไม่ ความคิดเห็นจากชาวเน็ตหลากหลายเช่น ต้องมีการเล่นงานเจ้าหน้าที่แน่ใครเข้าเวรวันนั้นต้องรับผิดชอบ เอาพิซซ่าเข้าไปให้พ่อหรือเปล่ากระเป๋าออกมาแฟบเลย สังคมที่อำนาจเงินซื้อได้ทุกอย่างคนที่มีเงินหนาจึงกล้าแหกกฎ สังคมนี้ไม่มีคำว่า เท่าเทียม จริงๆ ประชาชนทั่วไปเวลาไปเยี่ยมญาติต้องฝากกระเป๋าไว้ที่ล็อกเกอร์เดินเข้าไปเปล่าๆ ใครบอกว่าไทยไม่มีคอร์รัปชันอย่าไปเชื่อเลยนักโทษยังแบ่งชนชั้นกันเลย อย่างไรก็ตามตามระเบียบของเรือนจำและทัณฑสถานส่วนใหญ่จะมีข้อกำหนดชัดเจนว่าผู้ที่เข้าเยี่ยมต้องฝากสิ่งของมีค่าและของใช้ส่วนตัวเช่นกระเป๋าสตางค์เงินสดโทรศัพท์มือถือกล้องถ่ายรูปหรือกระเป๋าสะพายไว้ในตู้ล็อกเกอร์ที่ทางเรือนจำจัดเตรียมไว้ก่อนเข้าเยี่ยมเพื่อรักษาความปลอดภัยและความเรียบร้อยภายในเรือนจำแต่คำถามที่น่าสนใจคือแล้วกรณีนี้จะเป็นการละเมิดกฎระเบียบหรือไม่หรือเป็นเพียงความเข้าใจผิดของชาวเน็ตคุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คิดว่าการจัดการภายในเรือนจำควรโปร่งใสและตรวจสอบได้มากขึ้นหรือเปล่ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย